อันนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสอนเรื่องของการไล่นะการไล่หมากรุกนะครับ
ใช่แพ้หมด เอาลองดู ตรงนี้กินนะ
ในคลิปเนี่ยก็เป็นน้องโนรานะฮะ
ไม่กินได้ไหม
เราจะมาเริ่มไล่จาก
มาเหรอ
ตัวแรกง่ายๆก่อนก็คือ3 เบี้ย
เบี้ยกินเลย
จำรูปจน3เบี้ยได้ไหมจำรูปแมทใช่ไหมภาษาลาวใช้คำว่าแมทใช่ไหม
แมท
แมทโอเคลองตั้งให้ดูหน่อยสมมุติว่าคือจุดสังเกตแรกเราต้องดูอะไรก่อน
ดูไอ้มุม
เราต้องดูมุม
เออมุมอ่ะ
ว่ามันตรงมุมถ้ามุมนี้เรียกว่าตรงมุมไหม
มันตรงมุม ตรงมุมเนี่ยตัวนี้ตรงมุม
ตรงมุมกี่ตัว ตรงมุมกี่ตัวกับถ้ามุมนี้
หนึ่งตัว เอามันสองตัว
ตรงมุม2ตัวเพราะงั้นเราต้องสังเกตจุดแรกก่อนว่ามันตรงมุมกี่ตัว ถ้ามันตรงมุม2ตัวสมมุติเราจะเอาขุนวางตาไหน
เอาขุนมาสองตานี้
ขุนวาง2ตานี้ตาไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเบี้ยครับวางตรงไหน
เบียร์เหรอไม่ลืมแล้ว
เบี้ยวางตรงไหน
เบียร์มันต้อง จังซี่หนึ่งโต๊ะ
จังซี่
ไม่ก่อนอันนี้เป็นรูปแบบ set up ก่อนก็เอารูปจนลุกจน
ตัวนี้
นี่ก็วางแบบนี้นะครับแล้วก็เอา
จังซี่
เบียร์มา
เบี้ยลุกใช่ไหมแล้วก็ลุก อันนี้ต้องลุกนี่ก่อน
อี
แล้วก็
แล้วก็ลุกนี่โอเค
ที่คาปูชิโน่เดี๋ยวนะ
แล้วถ้าเป็น เบี้ยตรงมุมตัวเดียว วางยังไงเอ่ย
ตัวขุนมันต้องเป็นอย่างนี้
ขุนต้องเป็นอย่างนี้
นี่เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสอง ห้า อันนี้มันตัวไหนเนาะอยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ตัวไหนเนาะ
ไหนอยู่ไหนตัวไหนนอตัวไหนนอเนี่ย
ตัวไหนเนาะตัวนี้อ๋อ
ไม่ใช่เบี้ยต้องอยู่ตานี้
เออ
โอเค
นี่ พี่มาร์คไว้เลยเนี่ย
เอา
เอาด้วยนะ
ตานี้
อย่างที่บอก
อืม
อย่างที่ เอาอันนี้มานี่
โอเคก็อันนี้เขาเรียกว่าปลาดุกยักษ์เงี้ยง
ฮะ
มันมีชื่อมัน
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกปลาทูยังไงปลาดุกอ่ะ
ปลาดุกปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
เขาเรียกว่าปลาดุกยักษ์เงี้ยงปลาดุก
ปลาดุก ไม่ใช่
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
แต่อันนี้เขาเรียกว่าทหารเรียงแถวนี่มันเรียงไง
ทหารเรียงแถว
ทหาร
อ๋อทหารเรือ
เรียงแถวอย่างนี้
อืม
อันนี้ก็คือการไล่ด้วยเบี้ย คือการไล่ด้วยเบี้ยตามหลักก็คือว่าเราจะแบ่งกองกำลังออกเป็น2 กลุ่ม
อ้าว
ก็คือกลุ่มหนึ่งก็คือขุนเอามาตบตรงนี้หรืออาจจะมาตบด้านล่างก็ได้แล้วก็
อะไรวะเนี่ย นี่โฟนใช่ไหม
ใช้เบี้ยเนี่ยต
เออ
บเข้าไป
ทำผิด
ที่มุมไหนมุมหนึ่งซึ่ง พอไปมุมไหนมุมหนึ่งเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเบี้ยมันตรงมุมกี่ตัว
ตรง
ถ้ามันตรงมุม2ตัวเราก็จะเป็น ทหารเรียงแถว
ทหารเรียงแถว
ถ้าเป็นตัวมุมตัวเดียวก็จะเป็น
อย่า
ปลาดุกเอียง
ปลาดุกยักษ์เงี้ยง <laughs> ไม่รู้ใครตั้งชื่ออย่างนี้ไม่รู้โอเคเข้าใจใช่ไหม
ใครคนตั้งชื่อนี้ โอเค
เบี้ย3ตัวนะ
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทย งานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง 650 บาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ @makrukthai ได้นะครับ